สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง altcoin season นะครับเพื่อนๆที่มีอีกหนึ่ง indicator ที่บ่งบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้มีลุ้นสำหรับแฟนๆ altcoin ที่ไม่ใช่ทั้ง ETH ที่ไม่ใช่ทั้ง Bitcoin นะฮะยังไงคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับรวมถึงมีในเรื่องของ มีมุมมองอีกหนึ่งมุมมองที่มองว่าเศรษฐกิจน่าจะเป็น soft landing หรือว่าจะไม่เกิด recession เพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยโอ้โหก็บอกว่าเกิด recession แน่นอนนะฮะเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงห้ามพลาดกันเลยนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันในเช้าวันนี้กันหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องดังหัวสักนิดนึงกันก่อนแล้วกันนะครับจากทางคุณแลนซ์โรเบิร์ตนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นหนึ่งนักวิเคราะห์จากทาง RIA Advisor นั่นแหละเป็น Chief Strategist นั่นเองนะครับซึ่งเขาได้ให้ความคิดเห็นนะครับว่าในช่วงเดือน June เพื่อนๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับเดือน June หรือว่าเดือน 6 หรือว่ากลางปีนี้นั่นแหละนะครับเพื่อนๆซึ่งทางเฟดเนี่ยจะเริ่มทำการ cut rate เพื่อนๆหรือว่าปรับลดดอกเบี้ยที่หฤโหดในช่วงก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะก็จะปรับลดลงอย่าง aggressive เลยเพื่อนๆซึ่งเขาก็คาดการณ์นะฮะว่าในช่วงเดือน December ในปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆสัก 3.1 หรือว่าปีหน้าน่าจะเป็นจุด เริ่มต้นของการที่ดอกเบี้ยลดลงไปอย่างมากแล้วหรือว่าหลังจากกลางปีนี้ก็น่าจะได้เห็นทางเฟดเขาปรับลดดอกเบี้ยแล้วนั่นแหละนะฮะนี่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นกันจริงหรือไม่เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับรวมถึงนะครับเขายังได้บอกอีกด้วยนะฮะว่ามีความเป็นไปได้ที่ไม่น่าที่จะเกิด recession เพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าน่าจะเกิด soft landing หลังจากนี้นั่นแหละนะครับนะอันนี้เป็น ภาพในเรื่องของตัว S&P 500 earning per share นะครับเพื่อนๆเขาก็มองแล้วนะว่าในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทต่างๆที่อยู่ใน S&P 500 เนี่ยน่าที่จะ come back กลับขึ้นมาหรือว่า soft landing หรือว่าไม่ recession นั่นแหละนะฮะโอ้โหก็ถือว่า ต้องรอดูเพื่อนๆเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ช่วงตรงนี้เนาะเราอยู่ช่วงตรงนี้นะครับแล้วเขาก็มองว่ามันจะพุ่งเป็น all time high หลังจากนี้นั่นแหละนะฮะก็ว่ากันไปเพื่อนๆผมคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ก็แปลกๆหรือว่าเห็นอยู่เรื่อยๆหรือว่าส่วนใหญ่เลยนั่นแหละนะครับที่นักวิเคราะห์หลายๆท่านเนี่ยเขาก็มองแหละเนาะว่า น่าจะเกิด recession แน่ๆเพื่อนๆหลายคนบอกว่าแน่ๆชัวร์ๆนะฮะเกิด recession แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรที่มันแน่ๆเนี่ยโอเคอาจจะเกิดก็ได้นะไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดแต่หมายถึงว่าในเรื่องของตลาดในเรื่องของราคา ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆหรือว่า Bitcoin ที่เราโฟกัสกันอยู่รวมถึงในเรื่องของ gold หรือว่าทองคำเนี่ยอาจที่จะสวนทางก็ได้เพื่อนๆเนาะหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าในเรื่องของตัว store value ต่างๆก็อาจที่จะสวนทางก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คนก็กังวลในเรื่องของ ภาวะในเรื่องของแบงก์ถูกต้องไหมฮะซึ่งก็หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไม่จบหรอกเนาะในเรื่องของสถานการณ์แบงก์ต่างๆนะครับซึ่งโอเค Bitcoin กับ Gold 1.0 จะ ได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นกันหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักวิเคราะห์อย่างที่บอกหลายท่านมองว่าเกิด recession แน่ๆนะครับแต่การเกิด recession โอเคอาจจะเกิดก็ได้เนาะแต่เรื่องของราคาหุ้นเรื่องของราคา Bitcoin อันนี้เพื่อนๆต้องดูกราฟประกอบการตัดสินใจแล้วก็พิจารณากันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเกิดแบบนั้นแล้วมันก็จะเกิดแบบนี้มันไม่ใช่ว่าจะมีอะไรที่มันเป๊ะๆแบบนั้นอยู่แล้วบางทีมันสับขาหลอกเราก็เป็นไปได้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครจำกันได้นะฮะทางคุณเจเน็ตเยลเลนเนาะหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทางฝั่งสหรัฐนั่นแหละนะครับก็ได้มาพูดถึงด้วยนะฮะว่ามีความเป็นไปได้นะว่าทาง เฟดเนี่ยจะไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วเพื่อนๆเรียกได้ว่าให้ทางแบงก์เนี่ย ระงับหรือว่ามีการ เข้มงวดหน่อยในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าทางแบงก์ระงับหรือว่าไม่ปล่อยสินเชื่อมากมายเนี่ยก็น่าจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันลงไปได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองที่เพิ่งมาในขณะนี้นะครับก็ขอให้ เป็นแบบนั้นแล้วกันนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อราคาใน เรื่องของคริปโตหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนั่นแหละนะครับแต่ก็อยากที่จะให้จับตาเดือน June ให้ดีเพื่อนๆหรือว่ากลางปีนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนาะในช่วง กลางปีนี้เพื่อนๆหรือว่าเดือน June นั่นแหละนะครับทางฮ่องกงเนี่ยก็จะเริ่มในเรื่องของการบังคับสำหรับข้อกฎหมายต่างๆหรือว่าเริ่มที่จะ regulate คริปโตที่เป็น friendly นะหรือว่าทางฮ่องกงเขา friendly มากอยู่แล้วแหละกับบริษัทคริปโตนะฮะ ก็จะเริ่มแล้วในเดือน June นี้เองเพื่อนๆหรือว่ากลางปีนี้นั่นแหละนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครจำไม่ได้เนาะทางจีนเนี่ยก็ได้อัดฉีดสภาพคล่อง อยู่พอสมควรเพื่อนๆประมาณ 120,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่า 2 เดือนที่ผ่านมานั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูว่าทางฝั่งจีนจะพัมตลาดได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไป ว่ากันแล้วก็ไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราต้องการความกาวเนี่ยทาง Noodle of Binance นะฮะก็ได้พูดถึงนะว่าทางจีนเนี่ยก็มีเงินมหาศาลเพื่อนเรียกได้ว่าฮ่องกงพัมเนี่ยหรือว่าการที่ทางฮ่องกงเปิดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้ Bitcoin ปาเข้าไป 200,000 เพื่อนๆโอ้โหสู้อยู่พอสมควรนะฮะหรือว่าชาร์ตก็จะอารมณ์แบบนี้เลยนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้เราเพียงหรือว่าเรา เกิดในเรื่องของการขึ้นขา1เท่านั้นเองเรียกได้ว่า Elliott Wave เนาะ1 2นะครับแล้วก็3เนี่ยปาเข้าไปทะลุเป็นแสนเลยนั่นแหละอ่ะก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้เป็นชาร์ตรู้สึกว่าจะเป็น1มันมั้งนะน่าจะเป็นชาร์ต1มันนะฮะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบที่คุณ Noodle of Crypto จะได้กล่าวกัน สุดยอดเลยหรือไม่นะครับนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่ไม่ค่อยกล่าวกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของทาง Bitcoin Recovery ถ้าเปรียบเทียบกับในตอนปี 2018 กับปีนี้นั่นแหละเพื่อนๆหรือว่าตอนนี้นั่นแหละนะฮะก็จะสังเกตว่าตั้งแต่หลุมในช่วง ปีที่แล้วเนาะหรือว่าตอนปี 2022 นั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็นสีดำตรงนี้ถูกต้องไหมหรือว่าราคา drop ลงไปประมาณสัก 78-79% นะครับหรือว่าหลุม cycle รอบนี้นั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะเปรียบเทียบกับตอนปี 2018 นะครับจะสังเกตว่า ถ้ามันเป็นไปเหมือนหรือว่ามันเป็นไปตามปี 2018 นะครับเพื่อนๆจะ ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นไปราวๆ 45,000 ประมาณวันที่ 20 เพื่อนๆ ประมาณวันที่ 20 เดือนเมษหรือว่าเดือนหน้าเนี่ยที่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ย Sell in May หรือว่าเดือนเมษเนี่ยกระโดดโหยงก่อนดีกว่านะครับหรือว่าน่าจะมีความแดงเดือดในช่วงเดือนหน้า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้น หรือไม่ก็ต้องไปว่ากันไปรอดูกันต่ออีกทีนึงนะครับ แต่ถ้ามันลงมาได้จริงก็ผมก็มองว่าเป็นโอกาสในการที่จะเข้าโหลดของสำหรับ Bitcoin สำหรับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูราคา Bitcoin ก็คืออยู่เหนือ MACD ในชาร์ตวันนะอาจจะรอ 2-3 เดือนอะไรแบบนี้นะซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เข้ม MACD ง่ายมันจะใช้ได้จริงหรอนะฮะผมมองว่าอะไรง่ายๆก็ดีนั่นแหละนะครับอย่าให้มันยากเลยให้การยากเนี่ยมันเป็นการรอคอยแล้วกันนะครับซึ่งก็ MACD ตอนนี้มันเขียวมานานมากแล้วเนาะเป็นเดือนกว่าแล้วอะไรแบบนี้นะฮะก็อยากที่จะให้มันกลับมาแดงเพราะว่าจะได้หาจังหวะในการเข้าซื้อแล้วก็ปล่อยให้ราคามันกลับขึ้นไปให้ได้นั่นแหละเพราะว่า week มันเขียวอยู่ถูกต้องไหมแล้วก็มันเนี่ยเตรียมที่จะ cross แล้วนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่า MACD ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็มันก็ง่ายจริงแหละแต่สิ่งที่ยากคือรอนะครับรอ 3 เดือนได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บตังค์รอซัดกันอยู่นั่นแหละแต่เอาคอยตัวนี้ก็ถือว่ามีสัญญาณมาในช่วงก่อนหน้านี้กันเพียบเลยถูกต้องไหมแล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยนจาก แดงเป็นเขียวแล้วหรือว่าเปลี่ยนจาก MACD ต่ำศูนย์ตอนนี้มันกลับขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์ก็ถ้าใครติดตาม Crypto Dog ก็น่าจะฟินๆอยู่พอสมควรในช่วงที่ MACD มันแดงๆก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin season กันบ้างนะครับก็เริ่มมีคนพูดถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆใน Twitter ในณขณะนี้นะครับก็ติดเทรนด์ขึ้นมานั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance ในณขณะนี้อย่างที่เราได้คุยกันไปนะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆมันมีอยู่ 1 2 3 รอบนี้รอบที่4เนาะคือก่อนหน้านี้เวลาที่ Bitcoin Dominance drop ลงมาเรื่อยๆเนี่ยหรือว่า drop ลงมาแรงจาก 48% เนี่ยลงมาเหลือราวๆ 40% เนี่ยมันมักที่จะเกิดความคึกคักกับ Ethereum นั่นแหละนะครับซึ่งรอบนี้รู้สึกจะ 40% รอบนี้ 120% รอบนี้ 40% นะครับซึ่งในการลงสำหรับ Bitcoin Dominance แต่ละรอบเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้แฟนๆ altcoin ค่อนข้างคึกคัก มาในช่วงก่อนหน้านี้เนาะซึ่งในขณะนี้ถ้าเราดูราคา ETH นะฮะอันนี้ผมเปิดชาร์ต day เนาะถือว่าเบรกในส่วนของตัว invert head and shoulder ไปหล่อๆในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราวัดสำหรับตัวกราฟของตัว invert head and shoulder เนาะก็อยู่ราวๆสัก 2,400 เพื่อนๆซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่ได้เข้าใกล้เป้า 2,400 เลยนั่นแหละนะครับและอีกหนึ่ง pattern ที่เราต้องจับตาว่ามันจะเบรกได้หรือไม่นะครับผมก็คือในเรื่องของตัวAdam and Eve เพื่อนๆ Adam and Eve หรือว่าเป็นหนึ่ง pattern ที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าชาตินี้มันเหมือนเป็น double bottom เนาะซึ่งถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โหถือว่า confirm ขาขึ้นได้แบบหล่อๆเลยนั่นแหละในณขณะนี้นะครับแต่ก็โอเคอันนี้มันอาจจะใหญ่นิดนึงนะเป็น time frame week นั่นแหละนะครับซึ่งก็ตอนนี้เราเบรกในส่วนของตัว invert head and shoulder มาได้แล้วถูกต้องไหม invert head and shoulder เราเบรกขึ้นมาได้แล้วนะฮะในณขณะนี้แต่ในเรื่องของตัว Adam and Eve ยังต้องลุ้นเพื่อนๆยังต้องลุ้นกันอยู่ในณขณะนี้นั่นแหละนะครับนี่เห็นปะAdam and Eve หรือว่าเป็นแบบ pattern นี้นั่นแหละนะครับก็จะมีแหลมๆมีแหลมๆก่อนเนาะเผื่อถ้าใครไม่รู้นะแหลมๆก่อนแล้วก็โค้งเป็นถ้วยกาแฟนะครับนะก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยโอ้โหเป้าเนี่ยก็เดี๋ยวกาวให้ฟังนะฮะก็เป้าทำเบรกขึ้นไปได้นะหมายถึงว่า ETH น่าจะขึ้นไป มีลุ้นสำหรับในประมาณสักเกือบเกือบ 4,000 อ่ะหรือว่า 4,000 เป๊ะเลยก็ได้นะครับ ถ้ามัน break Adam and Eve นี้ไปได้จริงๆนะครับ ซึ่งถ้ามันเบรกไปได้จริงๆ โอ้โห ผมก็ไม่อยากจะคิดว่า altcoin โดยเฉพาะ layer 2 จะคึกคักมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูในช่วงที่ Ethereum pump ขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะหรือว่าที่มัน break ตัว Inverted Head and Shoulder ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราสังเกตดู altcoin ยิ้มได้โดยเฉพาะ altcoin ที่เกี่ยวกับ ETH ไม่ว่าจะเป็น Layer 2 ไม่ว่าจะเป็น Liquid Staking Derivative ยิ้มได้มากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ รวมถึงนะครับถ้าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากที่ Bitcoin pump ขึ้นมาเนาะในช่วงประมาณ เดือน June July หรือว่ากลางปี 2022 นั่นแหละนะครับ พอพัมขึ้นมาแล้วก็ Bitcoin อันนี้คือ Bitcoin Dominance นะเวลาที่ Bitcoin Dominance drop เนี่ยอันนี้จะได้เห็นภาพกันอย่างใกล้ชิด หรือว่าชัดๆ นั่นแหละนะครับ ก็คือทาง Total 3 หรือว่า Market Cap ของคริปโตที่เอา Bitcoin เอา Ethereum ออก หรือว่าเรียกได้ว่าเหลือแต่เหรียญเล็กเหรียญน้อยเหรียญซิ่งต่างๆสำหรับแฟนๆชาวซิ่งนั่นแหละนะฮะ อันนี้คือ Total 3 เนาะหรือว่า Crypto Market Cap ที่เอา Bitcoin แล้วก็ Ethereum ออกนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย โอ้โห ราคาเรียกได้ว่ายังไม่ไปไหน เรียกได้ว่ายังไม่เบรกสำหรับตัว Inverted Head and Shoulder เลยนะครับ เรียกได้ว่า Bitcoin ไปแล้ว Ethereum ไปแล้ว แต่ตัว Total 3 หรือว่าคริปโตต่างๆ ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยไป ซึ่งก็ต้องรอดูว่ามันจะไปเหมือนกับตัวชาร์ตนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin peak ขึ้นไปมากๆ ถูกต้องไหมและ drop ลงมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับด้านล่างครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Total 3 จะสังเกตว่ามีการพัมขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะนี่ก็ต้องรอดูว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ เพราะว่าในขณะนี้ในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance ขึ้นไป 47-48%ถูกต้องไหมถ้าเราดูนะฮะมันไปแบบ peak มาก แล้วตอนนี้มันเกิดเส้นแดงที่แบบสวยเลยเพื่อนๆนะเกิดแท่งแดง 18 เมตร ลงมาในขณะนี้นั่นแหละนะครับนะหล่อๆนะฮะก็ต้องรอดูมันจะ drop ลงไป เลยหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้ามัน drop ลงมาจริงๆเนี่ยมันหมายความว่าเป็นไปได้ไหมว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับหรือว่าในเรื่องของตัว total 3 หรือว่า market cap ของคริปโตที่เอา Bitcoin กับ Ethereum ออกเนี่ย จะพุ่ง แบบในช่วงนี้เพื่อนๆแบบในช่วงนี้ แบบในช่วงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงนี้แล้วหรือไม่นะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้น จริงหรือเปล่าเพื่อนๆมองกันยังไงอยากให้อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้ทาง Bybit Bitget OKX นะครับก็มีดีลพิเศษนะครับทาง Bybit ตอนนี้ มีโบนัสถึง 35 เหรียญดอลลาร์นะครับเพื่อนๆใกล้จะหมดเขตยังไงรีบเข้าไปดูลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของดีลวันสงกรานต์ก็แปะเอาไว้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาทำงานแล้วต้องแม้ก็จบในเรื่องของอีเวนต์สงกรานต์ยังไงรีบเข้าไปรับดีลนี้กันได้นะครับรวมถึงทั้ง Bitget ก็มีดีลนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะยังไงลองเข้าไปดูจะได้ไม่พลาด ดีลดีๆสำหรับแฟนๆ Crypto Dog นั่นแหละนะครับรวมถึงทาง OKX ก็มีในเรื่องของส่วนลดค่าธรรมเนียม Lifetime ถึง 20% ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับซึ่งถ้าสมัครที่อื่นก็จะไม่ได้ส่วนลด 20% นะจะได้ประหยัดเงินกันไปได้นั่นแหละนะครับนะลองเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กัน ได้เลยนะครับแต่ก็ย้ำอย่างเช่นเคยนะว่า not your key not your coin ต่อให้ทั้ง4 exchange นี้มี Proof of Reserve มีเม็ดเงินหลังบ้านให้เราได้ดูกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป๊ะ 100% เนาะถ้าใครต้องการเก็บออมถือระยะยาวควรที่จะศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับ Not your key not your coin แจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ